สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผม มื้อนี้นะครับก็สิมีเรื่องมาเล่ามาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับเกี่ยวกับ แนวทางเลขวิ่งนะครับพี่น้อง นะครับมี เอฟ ซี นะครับเพิ่นได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าดอลลาร์นะครับเอาเลขวิ่งอย่างเดียวลงให้เบิ่งแน่นะครับเอาทุกๆสำนักเลยนะครับผมดอลลาร์ก็ไปเอาสำนักที่ดอลลาร์นะครับได้ไปตามมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับคัดเฉพาะเลขวิ่งมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเลขวิ่งนะครับวิ่งอย่างเดียวเด้อพี่น้องนะครับมีทั้งบนทั้งล่างนะครับสิให้เบิ่งไปนำกันนะครับ เริ่มจากสามสำนักแรกนะครับของปูทุ่งฝนนะครับพี่น้อง ของปูทุ่งฝนนี่ตามที่ ได้ไปตามกันมานะพี่น้องตัวเลขวิ่งเพิ่นบ่ค่อยหลุดนะครับเข้าตลอดจับคู่กับค่อนข้างที่สิแม่นพร้อมพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งคลิปเต็มได้เลยนะครับของปูสี่ห้านะครับเป็นเลขชุดถล่มเจ้ามือนะครับวิ่งกับดีขึ้นกันพี่น้องนะครับปูห้าเจ็ดแปดสามสำนักแรกนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นเลขวิ่งอย่างเดียวเด้อพี่น้องนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นะครับสำหรับคนมักแบบวิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ สามสำนักปูทุ่งฝนนะครับ ปูสี่ห้านะครับปูห้าเจ็ดแปดเข้าไปเบิ่งในคลิปเต็มได้พี่น้องนะครับแต่ผู้ใดอยากเบิ่งชุดเต็มเด้อพี่น้องนะครับดอลลาร์ที่ลงไปแล้วนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับกับเป็นของ ปูสี่ห้าเป็นเลขซองประมูลพี่น้องงวดที่ผ่านมากอดข้อกันเขาเด้อพี่น้องนะครับสี่กับสองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวงวดนี้เข้ามาเบิ่งไปนำกันเลขซองประมูลแล้วก็ของปูสามแปดแล้วก็ของพระคู่บาเนาะพี่น้อง นี่ครับ เลขซองประมูลนะครับเพิ่นให้วิ่งมาเจ็ดนะครับพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นซองประมูลหกหมื่นอันนี้เป็นซองประมูลห้าแสนนะพี่น้อง นะครับผมดอลลาร์ได้ลงไปทั้งสองคลิปสอง ซองแล้วนะครับผมเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้ อันนี้เอาวิ่งไม่เบิ่งอย่างเดียวนะครับผม มาเบิ่งกันว่าสำนักใดนะครับที่ตรงกันหลายเลขตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับปูสามแปดนะครับล่างเพิ่นให้มาเจ็ดกับแปดนะครับพี่น้อง นี่ครับผม แล้วก็ได้ลงไปล่าสุดนะครับของปูสามแปดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเข้าไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยนะครับ แล้วก็เด่นปูเบนให้สองบนนะครับผมพี่น้อง นะครับ อันนี้ของพระคู่บานะครับเดี๋ยวลาไปตามเป็นงวดแรกเพิ่นให้วิ่งมาแปดตัวเดียวพี่น้องนะครับพิจารณาเบิ่งนะครับผม เอามาให้เบิ่งแต่วิ่งนะครับมื้อนี้ ครับมี เอฟ ซี เพิ่นสอบถามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็อยากเอามาเล่ามาเว้าให้ฟังนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นของ ปู กูแก้วนะครับ แล้วก็ปูห้าแปดดอลลาร์ไปตามเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็วิ่งล่าง พ่อสีพ่อแต้มนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปูกูแก้วนะครับเลขวิ่งที่เพิ่นได้ให้มานะครับบ่ค่อยหลุดคือกันนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ปูห้าแปด ตามมากกันหลาย งวดแล้วนะครับแต่ดอลลาร์ไปตามงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผม บนปูไหมา สามนะครับบนวิ่งสามล่างสามกับศูนย์นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวดอลลาร์สิสรุปให้เบิ่งช่วงท้ายๆนะพี่น้องเนาะนะครับว่ามีสำนักใดเนี่ยที่ตรงกันหลายที่สุดนะครับผมอันนี้เบิ่งเป็นสำนักแต่ละสำนักนะครับผม แล้วก็ปูกูแก้วนะครับดอลลาร์ตามเป็นงวดแรกนะครับ มีบนมีล่างพร้อมนะครับผม แล้วก็วิ่งล่างอย่างเดียวนะครับที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะครับมือว่านมือว่านมือก่อนนี่แหละพี่น้องนะครับได้ลงไปแล้วนะครับเพิ่นให้มาสามกับเจ็ดพี่น้อง วงกลมให้ที่เจ็ดนะครับผมเป็นตัวเด่นเด้อพี่น้อง นะครับผม แล้วก็ของ พ่อสีนะครับพ่อสีนะครับเลขวิ่งของเพิ่นเป็นบนอย่างเดียว นะครับบางครั้งมันก็เข้าบนล่างเด้อพี่น้องนะครับผมงวดที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นนะครับงวดหลายๆงวดที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านี้เข้าตัวร่องนะครับงวดนี้เพิ่นเด่นให้ เจ็ดนะครับพี่น้องเด่นคือสำนักอื่นเลยพี่น้องนะครับผมอ๋อนะครับวิ่งอย่างเดียว แล้วพ่อแต้มนะครับพ่อแต้มนะครับเลขวิ่งเพิ่นบ่ค่อยหลุดเด้อพี่น้องนะครับแต่เพิ่นสิจับคู่ให้มีเขามีหลุดเพราะว่าเพิ่นสิเด่นสิเน้นให้แค่ บ่เกินสี่คู่นะครับพี่น้องเพิ่นว่าสำหรับคนงบหน่อยนะครับแต่เลขวิ่งนะครับเข้าตลอดพี่น้องนะครับสามารถเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจได้เลยนะครับผมนี่บนเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ล่างเพิ่นให้เจ็ดกับแปด นี่ครับผมคือเลขวิ่งทั้งหมด นะครับที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับ สำนักอื่นๆนะครับ ที่ดอลลาร์ยังให้ไปตามเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ติดตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับ อ่าอีกสำนักหนึ่งนะครับที่ดอลลาร์บ่ได้ถึงก็คือของคุณแม่เพชรนะครับ สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังก็ได้เด้อพี่น้อง นะครับอยู่ในคลิปที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้ว นะครับ แล้วก็สิมาสรุปให้เบิ่งนะครับ ว่าตัวเลขตัวใดที่ตรงกันหลายที่สุดนะครับผม จัดลำดับมาให้พร้อม นี่ครับผม ลำดับที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เป็นเลขเจ็ดครับพี่น้องตรงกันหลายสำนักมากๆเลยก็คือประมาณแปดเก้าสำนักนะครับผมลำดับที่สองมีศูนย์กับสองพี่น้องนะครับผม อ่านะครับหนึ่ง ภายในหนึ่งกับสองนี่นะครับเราสามารถเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจได้เด้อพี่น้องนะครับอันนี้จัดลำดับตาม สูตรวิ่งของเซียนของพระอาจารย์นะครับ ที่เพิ่นได้ให้มาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอามาเบิ่งว่าสำนักใดตรงกันหลายที่สุดนะครับก็เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แต่น่าแปลกนะครับ ที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะครับ วิ่งเก้าบ่มีเลยพี่น้อง นะครับ ผมนี่ครับ อยู่ลำดับที่ห้า หนึ่งกับสี่ก็น้อยสุดนะครับ ผม แต่เด่นสุดคือเจ็ดนะครับรองลงมากับศูนย์กับสองลำดับที่สามคือห้ากับแปดนะครับ พี่น้องลำดับที่สี่คือหกกับสามนะครับ อันนี้จัดลำดับให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับดอลลาร์ได้จดไว้อยู่นะครับว่า สำนักใดแน่นี่ครับ ผมมันอาจจะตัวหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับเก้าสำนักที่ตรงกันนะครับศูนย์ สอง ห้า แปดนะครับ ตรงกันสามสำนักสามกับหกนะครับ ตรงกันสองสำนักนะครับสี่กับหนึ่งเก้านี่บ่มีเลยนะครับ ในสำนักใดนะครับระวังดีๆอาจจะเป็นมามือก็ได้นะครับ ผมนะเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับบ่ได้จดให้นะครับเดี๋ยวสิจดให้เบิ่งก่อนบรรยากาศตอนนี้ก็ดึกๆแน่ครับพี่น้องจิริตกับห้อง เสียงดังรบกวนมาเว่านี่นะครับผม วิ่งอย่างเดียวนะครับผม วิ่ง อย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว พิจารณาเป็นบนล่างได้พี่น้องนะครับผม เป็นบนล่างนะครับ วันที่สิบหกพค หกห้านะครับผม พิจารณาเป็น แนวทางบนล่างได้พี่น้องนะครับนี่ครับ เป็นวิ่งอย่างเดียวเด้อพี่น้องแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับผมเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆเด้อพี่น้องนะครับแต่ราคามาให้แล้วนะครับทุกสำนักที่ได้ลงไปนะครับตัวเลขวิ่งที่ตรงกันหลายที่สุดก็คือเจ็ดนะครับรองลงมาก็คือศูนย์กับสองนะครับผม อ่าแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ